อ่ะสบายดีปะลุงนะ
ตาข่อยคือแปลกๆอืม
ตายจากตุ๊บเลย
อ่า
สบายดีพี่น้องสบายดี FC ที่หักแพงสู่กูสู่คนสู่หมองสู่บอล
ตัดลมแน่หนึ่ง
ยังตีนนักเขียวนะ สบายดียามเศร้าๆพี่น้องอ่ะสบายดีปะลุงก่อน
สบายดีป่าลุง
สบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่
สบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่
มื้อนี้หนูน้อยสิไปทางใด
ไป
ฮะ
ไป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 ตลาด
ไปตลาด ผมเพิ่นเปียกกูดว่าแม่นอิหยัง
อืม
ผม
อืม
ไปมัดให้
อืมบางอ่อน
จัดให้ตามคำขอพี่น้องเนาะ FC เพิ่นขอมาว่าบ่าวดาไป อ่ารีวิวตลาดนัดบ้านนาห้อยปังให้เบิ่งในเด้อว่าซั่นมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะ
จักหน่อยเขาให้ปิดเถอะช่า
ตลาดนัดบ้านนาห้อยปังเฮา แม่ติงมาบ่จักลอย บ่ได้โทรถามแม่ติงบ่แม่ติงบ่ได้มาบ่ ตลาดนัดเนาะไผมีหยังก็ไปขายพี่น้องเนาะไผมีบักเขือบักแตง มีผักมีหญ้าไปขายได้หมด ไปจัดให้ตามคำขอพี่น้องเนาะ จักสิได้หยังบ่เนี่ย สิไปรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันสิซื้อก็บ่จักหนูน้อยสิเอาหยังหรอก
เอา นั่น
เอาอะไรเนาะ
จักจักจักหัวโหไปตลาดจังเบิ่ง
โอ
สิ้มีหยัง
ไปพี่น้อง เนี่ยมาฮอดแล้วพี่น้อง ตลาดนัดบ้านหน้าห้อยปังซิตี้พี่น้องเนาะ เมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องตลาดบ้านนอกบ้านนาเฮา เออไปไปหาบ่อนจอดรถก่อน มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วสบายดีสบายดี <laughs> ปะทะกันพี่น้องเอ้ย
สบายดีแล้วทางนั้นเนาะสบายดี
บะมิงพี่น้องเอ้ยฟังนี่
ใจเด้อมาซื้อข้าวผัดซอย
เด้อค่ะซื้อข้าวผัดให้เพิ่นกล่องหนึ่งพี่น้องเอ้ย
หาหยัง
บ่าวมิงกับแม่มาขายของมื้อนี้
มาขายอันข้าวผัดกับไอ้ผัดหมี่
ผัดหมี่บ่ครับโอ้
มาขาย คนเฮ็ดเวียก
ไป ย่างแล้ว
เออ
น้องไม่ดีแต่ข้าวผัดแล้ว
เด้อค่ะ ฟังรถนะลูก จับมือข่อยจับมือข่อยจับมือข่อยยันรถเพิ่นมา โอ้ทางหน้าปีไก่เว้ย โดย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  เดี๋ยวมาเลาะทางนี้ซะก่อน ทางหน้าขายปิ้งไก่พี่น้องเอ้ย ถือดีๆถือสองหูลูกถือสองหูอย่ามันตก ถือสองหูถือสองหู นั่นเดี๋ยวแคทช่างนะบาดนี้
ไปเที่ยวบ่
ไปไปไปมาหาเอื้อยเร็วๆ
เอ้า พี่หนู อันนั้นไปเที่ยวสวนน้ำเห็นเนาะ
อ่าเธอ
แต่แล้วไปสวนน้ำก็บ่สวน
เจ้าสิเล่นใช่บ่
มันเล่
เอ้ยเหลือบตาเด้
ไปเที่ยว ไปเที่ยวบ่สวนข่อยนะ
ชื่อหยังตะแคท
ยังบ่ได้หยังหากันลงมา
เอา
ไปสวนน้ำก็บ่สวนไปหาไอ้วัดก็บ่สวน
อ้าวบาดนี้เอื้อยสิบอกเอาขนมให้แท้ๆ มีน้ำดำนาอยู่ ผลพอทำนี่เนาะ
อืม
ตกกับพ่อเพื่อละหน่อยพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อ
มันบ่แห้ง
เพิ่นหุ่มกันชื่อหยังเนาะอันนี้
ลำไย
ฮะ
ลำไย
เออลำไย มาละโล <laughs> เขาจะทำราคาเรามาละโล <laughs> พี่น้องเอ้ย มัดเท่าไรมัดเท่าไรมัดละโลเราอะ
จะได้ยังลอย
ปลาแห้งพี่น้อง
พัด
ข้าวผัด
พัด
โดยค่ะ
ก็บ่ให้แม่เจ้าพัดให้กิน
โอ้ยมาตัดมา
ใส่แม่นบ่ ว้าวไปเจ้าก็ได้
หลี
ยังลูกยัง ยังยังยังจักสิซื้อยังเนาะแคทเอ้ย คลิปนี้ก็สงสัยสิได้แต่ข้าวผัดนี่แหละพี่น้องเอ้ย
บ่จะคือบ่ให้แม่เจ้า
จัดให้ตามคำขอเนาะ FC ขอมาก็จัดให้ด่วนๆพี่น้องเอ้ย
คือบ่ให้แม่เจ้า
รีวิวตลาดนัดบ้านปังให้เบิ่งแน่เพิ่นว่า
ไปสวนน้ำนะไปกับไผแน่
อืมหอยเชอรี่นะเป็นแต่สะอ่อนพี่น้องข้างหลังนะ
ดูดำมือลายปีนี้บ่มีอีมุกแต่
หอยล้วนๆทางนี้
เอานี่ทอดไหมเอา เอาไม่เอาอันนั้นสองพันกีบ
สิหลอดยังพี่นะ
ที่หลอนหมู
เออ นึกว่าสิหลอดงัว
มันขาปังแหง
กลับไปแหงเอาตัวนี้บอกคือเบอร์สองอันเช้าสามแตะห้าสิบ
เออเออเออ
เออแตะแล้วนะ
หมดคัน
นางต่อก็มี
อันนี้หมดคัน
นางต่อขายไหนพี่
ตอนนั้นร้อยหนึ่งตัดร้อยหนึ่ง
ตันละร้อย
แม่น
อือหือ พี่น้อง กินลงไหม <laughs> ยันค่าคออยู่ค่อยดิ อ่ะเดี๋ยวของหายากเนาะบตีเพิ่นละ ไม่แข็งจักอยู่เท่าไหร่เออ
ยังต่อนะ เท่าได้นั่น
กินบ่ลงร้อยหนึ่ง เอาลูกชิ้นลูกเอาลูกชิ้นเอาเนี่ยตึกถึงแหละ
เออ
เอาบ่มีเงินหลาย
อ้ามันได้กัด
งานมาแดงไฟกัดเลยนะ เก้ยเก้ยเก้ยโอ้ยแดงไฟคือหลายแท้นี่ ขายในได้เด้ลูกชิ้นนี่เนาะ
นี่ยังอยู่นี่บ่ เจ้าไม่ลูกก็ได้ เออ
บ่เอ้ยขายในลูกชิ้นนี่เอาของเจ๊นะบ่เฮาเดียวของเจ้าโอ้ยเฮาเราถามคนผิด
เออเอามามาเออขายให้
เออ
เอาอย่างไร
ลูกชิ้นเอาตัวใดลูก
สีเหลือง
เอาสีเหลืองมาลูก
สีเหลือง
เอาสีเหลืองบ่แก่
เอาจักอันลูก
สีเหลืองเบิดบ่ลูก
เอาจักอันลูกเอาจักอันเอาเก้าบาทเนาะ
เอาเท่าไรลูก
เอาเอาอาหาร
เอาหาอัน
อืม
อ่าเก้าบาทพอดี
หาอันเก้าบาทเป็นเงินกะ
เดี๋ยวมันที่ช่องอันนี้เอาหาอันเอาสีชมเบิดบ่ลูก
โดยใช่
ดีเรื่องเบิดเนาะ
ใช้น้ำบ่
ใส่บ่ลูกใส่ใส่ใส่เพิ่นว่า
ชาติผู้ชายมันสี
อ่าแปดพันกีบ
มีรสชาติบ่
ไว้
เอาใจแม่ที่แยกให้เนาะ
เออชื่อให้อีเลยเลยได้นี่แม่ชื่อให้
ปูกับย่าน่ะออกเลย
เพราะมันคือเสือฝนตก
พี่น้องทางผู้สิเป็นจะไม่เพิ่นขายหยังทางผู้จะไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ
จะตัดก่อนนะอดทว่าหอดก่อนเขาเหรอ
เด้อว้าเธอไปปล้นเออแคทไลท์ของเนี่ยกระเป๋าปิดกระปึกกระปึกอยู่นะ
มีแต่แบ่งหาร้อย
ทางนี้จะเป็นแผนกอ่าทรงกับเสือพี่น้องเนาะ
น่าร้อยมีแต่แบ่งหาร้อย
แต่ยังได้ไปผากบอกใครนี่เนาะไปได้หยาเพิ่นนะออกดีอยู่
เออ ออกแล้วพ้นหุยนั่น
เออ
ช่วงเอาไปปลูกใหม่ๆอย่างตี
แห้งแรงลาย
ไม่ได้ส่งเท่าใดบัด
อะไรชงตัวได้ลูกฮะ
เลือกเอานะไหม
ได้ตัวใดในบางชุดไปเล่นชวนน้ำนะสองชุดสามชุดมาแล้วก็ไม่พอซัก <laughs>
แล้วไปบ่ส่วนข่อย
ตัวนะชุดเท่าไรเนาะตัวเท่าไรเนาะเอาตัวใดลูก
เรื่องเอาดีๆคันสิเอาน่ะ
เอาตัวนะเออเอาตัวนั้นแล้วเพิ่นว่าหกสิบห้าบาทจ่ายเงินให้ลูกสาวก่อน
แปดสิบบาทเหรอ
แปดสิบบ่
เออพลังใบกำลังมาแฮง
นี่เด้อ
ยังก็สาว
เอาสีใดเหรอ
เสืออันนั้นพลังใบกำลังมาแฮง
เออ
พลังใบแม่น้องเทน
สาวได้ส่ง
เอาสีใดอ่ะน่ะ
ยังเลือก
ยังเลือกเอาสีใด
เสือสีเหลืองอ้าว
สีเหลืองหรือสีชมพูหรือสีอิหยังอ่ะจับเอาลูกจับเอา
สีเหลืองก็เด่นดีได้
อืมหนักสีชมพู
มาเหาะสิ
โดย
โอ้ยมาขอ
มาหน่อยเนี่ย คนกำลังมาพี่น้องเอ้ย คันฝนบ่มาพาก่อนคนสิหลายอยู่ดอก ผู้มาผู้เมื่อพี่น้องเอ้ย เนาะสาธุอ้าสาว เลย
มันกี่จะใกล้ๆจะได้ เท่าไรไปหาซิปเลย
เฮ้มาจับมือข่อยทางนี้
อืม
มาให้จับอีก ย่างย่างย่างซื้อหยังดีเจ้า ทางนี้สิเป็นหมูพี่น้องเนาะ โอ้ แนวกินขายดีพี่น้องเอ้ยยามหน้า
อืม
สแคทบ่เอาหมูมาบ่
มีบ่มีบ่จัก พอยามลกเลยนะ
ญาติกันขายหมูพี่น้องเอ้ยญาติกันซื้อบ่ญาติกันขาย
มันออกคนพันได้ดำนา
โลเท่าไหร่ซะแม่มสิ้น
ร้อย ร้อยหาสิบ ร้อยหาสิบร้อยหกสิบ
อืม
มีหลายราคา
มีหลายราคาว่าซั่นมาทางพี่ลูกมาทางพี่
พ่อด้าขอจะบอกเด้อเสือปลาทิ้งเท่านั้นแหละแบบนั้นแหละ
บอกหยัง แบบใด
มันตกนะ
มันตกใส่ขี้ตมนะชี้ดู เออตกใส่ขี้ตม
บ่ตกใส่ตก
มังหยา
ตก
ยังก็
ตกรถบ่เห็นเสือเพิ่น
เสือปลาคิงเพิ่นตกใส่มังหยาเพิ่นว่าแบบนี้แล้วนี่เพิ่นชี้บอกนี่
เต็มเลยบางหยากะ
ไปตกอยู่ไส
เต็มเต็มเลย
ตกอยู่ข้างเฮือนลุงรัด
เชิญไปวัดทันใจมื้อน่ะเด้
ลุงรัดว่าเสือไผมาถิ่มไว้กลางทาง
อืม บ่แล้วแม่เสือปลาคิง ถิ่มไปทั่วทีปเนาะแล้วเนาะ ส่วนหลายบ้านเฮาเพิ่นสิใช้แต่เงินบาทพี่น้องเนาะเพราะว่า บ้านเฮาก็บ่ไกลปานใดพี่น้องจากบ้านเฮาลงไปแม่น้ำคลองนี่ก็เนาะส่วนหลายก็ใช้แต่เงินบาท เว้าราคาขายเครื่องขายของก็สิเว้าเป็น อ่าเงินบาทโลด
คือเบิ่ง
ซื้อหยังปะ
จัก
<laughs>
โอ้ยเลยใหญ่เลย
เด้อฮะ
แต่เบิ่งบ่เห็น
<laughs>
อันนี้เรามาเอง แต่เก่าไอ้จอยมา
ฮะ
ว่าแต่เก่ามีแต่ไอ้จอย
เออนี่ขายนี่ แยกกันไปวะจัก
มันกีบโลเท่าไหร่แล้ว
หกสิบพันบ่
อืมเรียงคิวกันเขาพี่น้องเอ้ยใครดิบใครดี
โลเจ็ดสิบ
หกสิบ
ขึ้นอีก เราซื้อมื้ออาทิตย์ก่อนนี่ห้าสิบห้า
อืม
ขึ้นนำเงิน เขาเจ้าขึ้น
มาว่าเลย ระวัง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  ระวังรถเพิ่น
งานกันได้เลย
ไงเออแคทได้ยังไงสรุปในมะกล้วย
ย่างด้วยขี่รถเมื่อ
ขี่รถ
นี่รถเอื่อยอยู่พู
ว้าว
ไอ้ไข่บ่ทันได้ออกหน้าบ่
เฮ้ยจะรอดหน้าที่ใกล้อีกอ่ะ
<laughs> ไปใกล้กับขี้ข้านย่างแล้วเฮ้ย ตาแห่งกับสองคนพู เนี่ยเอื่อยเมื่อแล้วบัดนี้
ตัวนี้ไข่โลเท่าไรเนี่ย ตัวใดหนาตัวนั้นล่ะ ตัวนี้หนา
นั่นน่ะสิเป็นไข่พี่น้องเนาะ อันไตบ่มีบ่ไตไก่
แต่ไก่บ่มีมีแต่มีไก่
บ่
มีแต่ไก่หมู
ไข่พี่น้องเอ้ย เอาให้เฮาเฮาแพงเฮาเอาแพงหนึง
ไข่แพงหนึ่งบ่
โดย เก้าสิบบาทพี่น้องเอ้ย ยังกระแพงทุกมื้อนี้ ยังยังกระแพงหมดเป็นเงินกีบสี่สิบห้าพันกีบ
ไปไปซื้อไปซื้อไปซื้อไป ซื้อลูกชิ้นได้เสือ
ผู้เมื่อผู้มาพี่น้องเอ้ย
ซื้อลูกชิ้นได้เสือ
พวกเขาเจ้าซื้อแล้วผู้เมื่อก็มีดิ
ได้เสือ ได้เสือซื้อลูกชิ้นได้เสือ
ผู้เมื่อผู้มา
โอ้ลืมเอาอันนั้นเรียกมา
โกโกวาเจ้าคือบ่ใส่โกโกวาล่ะ
โอ๊ยลืมเลยเรามันอยู่พูน
วันหลังจะเขียวเพราะ
คือหายไปเนาะ
แม่อยู่เฮือนซะ โดย บ่ได้ดำนะปีนี้
ไปแต่หน้า
แม่นซะ
บ่ได้เห็ดแต่ไทยแต่นา
<laughs> อันนี้จะเป็นปลาทูพี่น้องเนาะ ทูครับ แม่น <coughs>
โอ้ยมาเตี่ยตัวใหญ่ฮะ
หัวใจมาหัวใจหมูแล้วก็
พอได้พอได้เดี๋ยว
ปลาทูพี่น้องเอ้ย
พอได้
โดย
เดี๋ยว
ไหน
มา
นั่นคือตุ้ยแท้เนาะ มึงดูเลย โอ้
<coughs>
ตุ้ยขนาด
อืม
มีอันมีมีเงินขายหาพัน
แขนขานะ
มันก็ได้ ปลาดุกพี่น้องปลาดุก โอ้ ปลาดุกโลแปดสิบ
ตัวหนึ่งพอกินตรงปลาดุกอุ้ย
หึ เอาเครื่องโลเนาะ เท่าไหร่
ตัวหนึ่งเอาตัวใหญ่ๆ
โดย น้อยอีกได้ปลาดุกเอาเครื่องโลเด้อ
ถึงโลเนาะ
โดย
โดยโดย
เครื่องโล
แนวตักก็ลืมเฮ้ย
เนี่ยตักก็ลืมว่าสั่นพ่อค้าก็ได้
ตักมันแนวอันลืมมันแนวตักบ่ค่ากันนะ
ฮะจัดไว้ อืม เลี้ยงเองบ่
ฮะ
เลี้ยงเองบ่นี่
บ่ได้เฮ้ย
เอา
ซื้อมาแต่สวรรค์พุ่น
เดี๋ยวว่าเลี้ยงเอง
บ่ คันเลี้ยงเองเจียวเลยได้นี่
เดี๋ยวว่าเลี้ยงเอง
อืม คันเลี้ยงเองนี่แหลมเลยยังไง
เอาเครื่องโล จะว่าฮอดแล้วบ่จัก
มาโซกูกินหอด โอ้ย ยังครึ่งโลบ่เดี๋ยว ครึ่งโล อ้าวไปเบิ่งก่อน
เฮาอย่ามากายแล้ว
ผู้ชายผู้เดียว สาวเนาะ
ตายไปเหรอ
ไปไปเดี๋ยวเอาตัวหน่อยใส่เฮ้ย
อืม
เอาตัวใหญ่ออกเอาตัวหน่อยใส่
ตัวใหญ่ออกตัวน้อยใส่
นี่ได้โอกาสพี่น้องเอ้ยได้โอกาสเขา เนี่ยเฮียสิไปขายทางไหนละเฮียนะ
ลงไปส่ง
ลงไปส่งทางไหนนะ โอ้ ทางไหนขายดี
เย้
เจ้าสั่งปอดไว้แล้วเอาไปได้ลงไปขาย
เออ โอ้ยจะเครื่องโลแล้วเฮียเอ้ย เงินกี่โลเท่าไหร่นี่ หกสิบอืม
บาทร้อยห้าสิบเจ้า
โดยโดยโดย อย่ามาลูกอย่าโลดพ่อลูกอย่ามาอย่ามา
เพื่อเราถุงใหญ่มาซ่อนดู
มันยังข้างหน้าปลาบืนพี่น้องเอ้ย ปลาออกแต่อันกระซังเพิ่น
อันไหน
เออเธอ
นะ
นี่นี่นี่ฮอดว่าโลหรือว่าบ่ฮอด หรือว่าไกล
เอาหมดโลด
จักพันนะ
นี่นะ
เหมือนหัน โลปลายปลาย
เอ่อร้อยแปดสิบ
มันกีบ
ยี่สิบสองพันบอกยี่สิบก็ได้
อ่ะเจ็ดสิบ สี่สี่ไหน ดำดำแล้วว่านาใกล้แล้วเลย โลกว่าพี่น้องเอ้ย เด้ สิ้นงามๆ สิเมื่อแล้ว ลูกสาวอยากเมื่อแล้ว
นี่แต่ว่าร้อย
โดย
เออ
เอาปิ้งเอาตัวปีกก็ได้
เอาตัวปีกว่าล่ะ
โดย เอาเลยอ่ะเงินให้ป้า เอาไปหนึ่ง
โอ้ยไปสิมีอันนั้นร้อยสองพันกับบ่มีหอดทอนมึง
เฮากับบ่มีไง
สิเอามาก็บ่เอาได้หน่อยเอ้ยมึง
เอาหมดเท่าไรซะ แปดสองสิบหกเนี่ยเจ้าก็สิทอนชี้เก่าแหล้ว เจ้าก็ทอนน้ำห้าบาท
เออเอาเบิ่ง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 
อืม
มีพันกี่เฮ้ย
นี่ไป
หาบาทให้
สิเมื่อแล้วลูก ปิ้งไก่เก้าบาทพี่น้องปิ้งละแปดพันกีบ หน่อยอยาก ไข่แตะหนึ่ง แล้วก็ส่งหนูน้อยตัวหนึ่ง ปลาดุกเครื่องโลหมูโลหนึ่ง แล้วก็ข้าวผัดเพิ่นแล้วก็ลูกชิ้นให้หนูน้อยพี่น้องเนาะ สิได้มื้อแล้วพี่น้อง หนูนาเอ้ยมาเล่นน้ำน้องเด้อมื้อนี้เด้อ ลงมาเล่นน้ำน้องมิ้นเด้อ เจ้าก็ลงผู้เดียวเจ้าเฮ้ย เอิ้นเอาลูก
ไว้นะเราไปแหละน้ำหอยเด้อ
เออ สิลงพร้อม เออนะ ไม่ไหวซะ คนกะผู้เมื่อผู้มาพี่น้องเนาะเบาบางเลยเด้นี่ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปองไปสุขุสุคนสุมองสุบอนที่ติดตามพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อ อยู่ดีแม่งสุขุสุคนพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายดี